มาครับก็กลับเข้ามาอยู่กับ Pacific Drive นะครับ ก็บอกเลยว่า part นี้จะเป็น part ที่บอกเลยว่าเดือดนะครับ เพราะว่าดูจากแผนที่นะฮะ โอ้โห มีพวกเมฆหมอกและฝนปกคลุมเต็มไปหมดนะ <laughs> มีแต่ภัยพิบัติทั้งนั้นนะครับ การเดินทางของเรา บอกเลยว่าณตอนนี้ก็คือรถผมนี่ แดงทั้งคัน สรุป คือผมกะว่าจะซ่อมแหละนะครับ แต่ คงไม่ไหวนะครับ ก็ต้องได้ modify มันใหม่ <laughs> คือต้องโละใหม่ทั้งคันก็คือเอาพวกเศษเหล็กอ่ะไอ ชิ้นส่วนรถเรานะไป เรียกว่าไปย่อยสลายเพื่อมาเป็นพลังงานต่อไปนะครับ นี่ย่อยเป็นซากอย่างน้อยเราก็ได้แผ่นเหล็กขึ้นมาสักแผ่น2แผ่นเพื่อประกอบรถใหม่นะครับ แต่ก่อนจะประกอบรถใหม่นะ เดี๋ยว ทำการอัปเกรดพวกไอ้สแลกข้างอะไรนู่นนี่ก่อนเพราะว่าเราจะเดินทางไกลนะครับไป ดูอุปกรณ์ก่อน คือเดี๋ยว ตอนเนี้ยไอ้เครื่องมือมันมีไอ้เครื่องมือที่มันเป็นพลาสมาอยู่นะครับไอ้พวกเลื่อยหรือค้อน แล้วก็ ผมจำได้ว่าเราต้องทำไอ้เครื่องดูดฝุ่นใช่ครับเพราะว่ามันมีแร่ที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่เสถียรนะครับ ใช้ไอ้เครื่องดูดฝุ่นดูดเดี๋ยวนะตัวนี้ก็เป็นตัวซ่อมเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวลองคราฟก่อนมันอาจจะ ไม่ต้องใช้ของเยอะเหมือนไอ้เจ้า repair ตัวที่เราใช้เปล่ามันไม่ต้องใช้เคมี เดี๋ยวดูก่อนนะมันใช้อะไรในการซ่อม โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะ ใช้อะไรอ่ะไข่ที่ผมยังไม่รู้เลยมันจะหาจากไหน สรุปเอามาทำไร เฮ้ย โอ้มันใช้ไข่ แต่ใช้ตั้งเยอะแสดงว่ามันหาง่ายนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันหาจากไหน ครับโอเคเดี๋ยวเราจะอัปเกรดรถตัวแท้งน้ำมันอ่ะคือผมมีอยู่นะที่ติดรถแล้วก็แบตเตอรี่มันมีแบตเตอรี่จัมป์ตัวเนี้ยมันคืออะไรพลาสมา เราชาร์จแบตเตอรี่ได้จากพลาสมาเหรอหรือยังไงครับโอ้น่าจะครับที่จัมป์แบตเตอรี่จากตัวพลาสมานะครับแต่ผมว่ามันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะแบบธรรมดามันก็ดีอยู่แล้วนะฮะ โอเคสแลกข้างมาอีกหนึ่งอัน ใส่ฝั่งนี้ ปักโอเคแล้วก็ฝั่งนี้ผมไม่รู้กันว่าจะใส่อะไรนะครับ น่าจะใส่เป็นถังน้ำมันหรือเปล่า แล้วก็เอาไอ้ถังเนี้ยทิ้งนี่ถังเนี้ยมันแบบ มันเยอะเกินอะ <laughs> เฮ้ยแล้วก็ถังนี้มาเลย ติดเข้าไปเลยครับ ปักเฮ้ยเดี๋ยวถังน้ำมันไว้ฝั่งนี้ผมว่าน่าจะ work กว่านี่ออกมา ไว้นี่แล้วก็ ปัก ว่าถังน้ำมันจริงเรามันอยู่ฝั่งนี้ไง แล้วก็เอาเติมใส่เลย หยิบมา ปักใส่โอเคครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีของที่ใช้ข้างบนหรือเปล่าแบบเหมือนจะเป็นของสแลกที่เป็น ข้างบนอ่ะนี่เดี๋ยวมาลองดูก่อนเผื่อมันถ้ามันใส่ของข้างบนได้อ่ะว่าดีเลย มันเป็นอะไร เดี๋ยวนะ เอ้า คืออะไร อย่าบอกนะว่าต้องมาติดตั้งในนี้ อ้าวไม่ใช่ เดี๋ยวนะครับ ใช่ผมติดตั้งไหนอ่ะ โอ้มันเพิ่มที่เก็บของท้ายรถ <laughs> โอ้เป็นแท้งสตอเรจเหรอ เออ ผมละว่าแล้ว เย้เจ้ <laughs> โอเคแล้วไอ้เพิ่มมันเพิ่มตัวนี้ด้วยหรือเปล่าไม่น่าจะเพิ่ม เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันน่าครับในนี้ โอ้ไม่มีครับ ที่เก็บของหลังรถนี่เอง แล้วก็น่าจะมีอีกระดับหนึ่ง นี่ครับระดับสุดท้ายที่น่าจะแบบ อลังการสุดๆ แล้วก็ตัวนี้โอเคต้องปลดล็อกไอ้สแลบ อีกอันนึงนะครับไอ้สแลบเนี้ย ใช้เป็นเหล็ก6แผ่น แล้วก็รู้สึกว่ามันจะ อันนี้น่าจะติดตั้งข้างบนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่ามันจะ เอาไอ้ ไฟเราใส่ได้ด้วยนะครับ แต่ โอเคตอนนี้ช่างก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมว่า ย่อยพวกประตูที่มันพังไปดีกว่าเพราะว่าผมจะ ทำการโละใหม่แล้วฮะ ใช่มันไม่ซ่อมแล้วซ่อมทำไมพังทั้งคันแล้วตอนนี้ ผมนึกได้อย่างหนึ่งนะครับรู้สึกว่าผมจะเจอล้อที่มันดีขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับล้อที่มันจะ สามารถสะเทือนน้ำสะเทือนบกได้ด้วยนะครับนี่ มันเป็นออฟโรดผสมไอ้ล้อลอยน้ำได้นะครับแล้วก็มีความเร็วในตัวด้วย ก็คือมันเป็นล้อที่เป็นระดับ A ทั้งหมดนะครับก็คือเป็นล้อระดับกลางครับแบบกึ่งๆได้หมดนะครับแล้วก็มีก็คือความทนทานเพิ่มขึ้น300อันเดิมมัน250คือผมต้องไปปลดล็อกไอ้ นี่ครับ ตัวคาร์บอน เฮ้ยเอาได้เลยโอเค ปลดล็อกมาแล้วก็ไม่รู้ว่า จะคราฟได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูก่อนคือผมอยากได้เหมือนกันนะมันดีนะครับ ไม่รู้ไปครับ ไปวิ่งกับควายไม้ตั้งเยอะจะเหลือไว้ทำอะไรล่ะ แล้วก็เดี๋ยวเครื่องมือโอเคไฟกันไฟฟ้า <laughs> เดี๋ยวค่อยไปซ่อมรถนะแล้วมาหาของเราก่อน นี่ครับ แล้วก็ประตูพวกอะไรที่แบบต้านไฟฟ้าก็คือผมไปเจอไฟฟ้าบ่อยนะ ใช่ครับเป็นพลังงานที่แบบอันตรายมาก นี่ข้างๆกันชนข้างครับกันไฟฟ้าหน่อย แล้วก็ประตูน่าจะต้องมี แหละนะ ไม่ไหวแล้วโดนไฟฟ้าเสถียร เก็บครับ นี่ ตอนนี้เราจะไม่กลัวไฟฟ้าอีกแล้ว มีแล้วก็กันชน ผมไม่รู้ว่าผมต้องไปสแกนอะไรเพิ่มอีกนะฮะ <laughs> กันชนไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เอาแค่กันชนข้างกับประตูก็พอ อันนี้จบครับ แล้วก็ล้อเราอัปเกรดไปแล้ว แล้วก็เครื่องมือนะครับ เครื่องมือพลาสมาตอนนี้ก็คือเป็นเลื่อยพลาสมา มาเลยครับ จะได้ใช้นานๆ นี่เอาจริงผมก็มีอยู่นะครับ แล้วก็เครื่องดูดฝุ่นนี่เอาอัปเกรดได้เลย เผื่อได้ไปดูดแร่ด้วยครับ เอาละเก็บ อันนี้มันคือปืนอะไรอะ ของที่ผมไม่รู้จักทั้งนั้นเลยครับ มันเอาไปใช้ทำอะไรได้ เอาละฮะ ได้ของใหม่มา มันต้องลอง ไอ้ปืนเรดาร์เนี้ยคืออะไร ครับมา คืออะไร เฮ้ย โอ้เหมือนมันสแกนหาอะไรสักอย่างนะครับ หาของเหรอ หมดเป็นด้วยนะ โอเค จัดไฟมาเลยก่อนแล้วเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย ผม ก็นึกว่าคาบไฟ เฮ้ย อุ้ย เป็นฉนวนไฟฟ้าไปด้วย เอาเมื่อกี้ก็นึกว่าครับ ไฟหน้าไม่ใช่เหรอ ผมไม่ได้ครับ เฮ้ยแต่ไฟนี้มันก็ดีนะครับ แต่โอเคเดี๋ยวเก็บไปสำรองแล้วกัน เพราะว่า มันไม่ได้ใช้แล้วครับ เอามาซ่อมไว้นี้ดีกว่า ก็คือในนี้มันมีอีก2ตัวนะครับ แล้วก็เป็น รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบเปราะบางใกล้จะพังแล้วฮะ คือใช้ได้ไม่ดี ไฟก็แบบไม่เสถียรนะครับ แต่เมื่อกี้ผมคราฟไฟไม่ใช่ <laughs> ลืมกดผิดวะนี่ โอเค นี่น่าจะเป็นไฟจริง เอ้ย ขาดสายไฟ โอ้โห สายไฟใช่ปะ นี่ เดี๋ยวนะ สายไฟ ผมว่าต้องได้ไปย่อยอ่ะ เอาละเรียบร้อยครับ ไฟหน้ากันไฟฟ้าโอเค เอาละครับ รู้สึกว่าผมจะพลาดอย่างแรงเลย <laughs> เพราะว่าไอ้ของที่ใช้ตอนนี้ก็คือมันใช้ไฟฟ้า แล้วก็คือมันต้องใช้สายไฟด้วยนะครับในการทำ เอาละฮะ สรุป ผมพลาดใช่ไหมนี่ โอ้โห แล้วลืมคำนวณด้วย สรุปประตูที่ผมพังทิ้ง เราเอาแค่ประตูแค่พอใช้ก่อนหรือเปล่าแบบ แค่พอเดินทางอะ <laughs> แบบไม่ต้องใส่หมดก็ได้หรือเปล่า นะผมว่า มันไม่น่าจะมีอะไรมั้ง แบบไม่ต้องใส่หมดอะ ใส่แค่พอไปได้ <laughs> ใส่แค่พอไปได้กันชน2อัน โอเคแล้วก็ไอ้ล้อรถรู้สึกว่าผมต้องใช้ล้อเดิมไปก่อนเพราะว่าไอ้ล้อที่ผมเพิ่งไปเรียนรู้มามัน คราฟไม่ได้นะครับใช่ <laughs> มันขาดอุปกรณ์ มันก็เลยทำให้เราต้องหยุดชะงักไปชั่วคราวนะครับ สรุปได้แค่ไหนก็แค่นั้น เดี๋ยวนะประตู ผมต้องทำประตูให้มันเสร็จใช่ไหมนี่โอ้โห วันนี้มาก่อนนะใส่กระโปรงหน้ารถก่อน นี่ป้องกันเครื่องยนต์เราก่อนนะครับโอเคตอนนี้ก็เหลือแค่ประตูเดียว ให้มันเสร็จไป เดี๋ยวค่อยไปตามหาไฟฟ้าเอ้ยไม่ใช่สายไฟ อีกไม่กี่อัน อันนี้รถเราก็สามารถวิ่งได้ต่อ ตัวนี้ชิ้นส่วนที่กันไฟฟ้าได้ก็มี นี่ครับกันชนหน้ากับไม่ใช่กันชนข้างกับ ไฟเรานะครับแค่นี้ก็คือไฟอ่ะคือผมโดนบ่อยมากนะโดนไฟฟ้า ระหว่างทางบางทีมันก็โผล่มาโอเคตอนนี้รถผมก็พร้อมที่เราจะไปลุยแล้วครับไปเดี๋ยวเราจะไปค้นหาห้องแลบของด็อกเตอร์นะครับที่อยู่ในทุ่งหญ้าอันแดงเดือด ในพื้นที่ที่ไม่เสถียรนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะใช้ทางลัดที่มันแบบ เราไม่เสี่ยงอะไรมากมายแล้วกันนะเพราะว่ารถผมมันไม่ work <laughs> โอเคมาพี่กัดเตรียมพร้อมไป เฮ้ยเดี๋ยวแบตเตอรี่อะไรพร้อมไปจัดไปครับลุย ไอ้พื้นที่ map นี้รู้สึกผมจะไม่เคยมาแล้วประเด็นคือ เอ้ยเอาอีกแล้วสายฟ้าคนเกลียดเอ้ยเอาเข้าไปเอาเข้าไป <laughs> โอ้ทำรถมาลองสายฟ้าแท้ๆเลยเมื่อกี้โอเค ตอนนี้ไม่มีรถตัวไหนที่แบบ ติดอ่ะนะ เลี้ยว โอ้ไม่มีแมป คือมันเป็นทุ่งหญ้าแล้วก็เป็นเนินเขาใช่ปะ เฮ้ย เดี๋ยวนะโอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวขอฟาร์มเดี๋ยวเข้าดูห้องแลบก่อนเพราะว่า เดี๋ยวจะเอาไว้ไอ้พวกสารเคมีไว้เพื่อซ่อมรถนี่ครับมีของหรือเปล่า เฮ้ยสายไฟโอเค หาสายไฟด้วยอู้เยอะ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 เก็บแป๊บเอาจะ ไอ้รถทรูอย่าไปยุ่ง ไอ้นี่เฮ้ย โอ้มันชอบกวนระบบรถอะ โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเป็นภาพที่เยอะ แต่ผมก็จะเอาไหนนะ ไอ้นี่ไงตู้สารเด็ก ไม่มีจริงอะ เอ้ย ปืน flare นี่มันเอาไปใช้ยังไงยิง เล่นเฉยๆได้ปะ อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึง อยากจะเล่นอะ ปัก เฮ้ยยิงแบบ ส่องแสงให้นิดนึงนะครับแต่มันไม่ได้ช่วยระยะไกลไง ยิงเล่นเอ้ยเดี๋ยวมันยิงใส่ไอ้พวกตัวนั้นได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะเก็บไว้ยิงเล่นได้นะ นี่ นี่โอเคพอครับ เร่งแค่นี้แหละก็จะ เฮ้ยผมว่ารีบไปดีกว่านะครับคือตรงนี้คือ เราข้ามเขตนี้ไปก็จะเป็น พื้นที่ที่เราจะไปตามหาห้องแลบของด็อกเตอร์แล้วนะครับ นี่คือว่าน่าจะไปยากกว่า <laughs> ดูทรงเร็ว มันโอ้โหเว้ยมันมีแบบด้วยนะครับแล้วแต่คุณจะไปเลยเขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะ ตามสบายแบบนี้ผมเปิดโอกาสให้คุณ ขี่ได้ ทุกที่ แล้วก็แล้วแต่จะขี่ไปเฮ้ยเดี๋ยว ผมมีเทคนิคอีกอย่างที่ผมเพิ่งรู้นะเพราะว่า เราขี่ไปเรื่อย เราจะไปเก็บเกรดไอ้ช่วงท้ายมันยากใช่ไหมเราก็เก็บไประหว่างทางเลยนะครับ ผมเพิ่งรู้ตอนที่ผมวิ่งเก็บ point นี่แหละนะครับว่ามัน สามารถเก็บเกรดแล้วก็ พอถึง map สุดท้ายเราสามารถ marking แล้วก็เปิด warp ได้เลยนะครับถ้าสมมติว่าเราไม่อยากทำตรงนั้นเคลียร์ภารกิจจบปุ๊บก็คือ สามารถกลับได้เลยนะครับ ใช่ นี่เอ้ยเดี๋ยวล้อมันเป็นไร ล้อรถเป็นอะไรอีก เฮ้ย เดี๋ยวนะ ล้อผม <laughs> โอ้โห ล้อมันพังเลยนี่ ชิปนะฮะ ประเด็นคือผมคราฟล้อของออฟโรดไม่ได้นะเพราะว่า <laughs> มัน โอ้โหมันต้องเป็นตัวคราฟที่เวลสูง เฮ้ยไอ้นี่จ่าจุ๊บโอเคแป๊บเดียวลงไปหาปั๊มน้ำมันดีกว่า <laughs> จะออกจากที่ก่อนจากที่ก่อนหาปั๊มน้ำมันดีกว่า โอ้โหแล้วมันกลางคืนนี่ผมโคตรเกลียดเลยนะครับ เกลียดโคลงเคลงเวลารถเรา บุกป่าฝ่าดงนี่ขนาดล้อออฟโรดเนี่ยมันยังพังเลย โอเคเดี๋ยวขี่รอบภูเขาไปแล้วกัน ขอให้ปลอดภัยนะใช่ เฮ้ย อะไรอ่ะหอกระจายข่าวอ๋อเป็น tower นะครับเป็นห้องแลบด้วยแหละ โอเค ลงครับเผื่อมีของดี ต้องเก็บของในตัวก่อนหรือเปล่าใช่ฮะ โอ้โหจะไปดูข้างบนมีอะไรให้ฟาร์ม เอ้ย <laughs> นึกว่าจะมีรหัส เฮ้ยมีเครื่องไอ้นี่ด้วย เฮ้ยนี่ไงใช้ ฟันเฟืองหรือเกียร์เพื่อแลกเปลี่ยนเป็น ไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะ สารเคมี เพิ่งพูดไปลอยๆอยู่ยังลืมเลย เครื่องตัดพลาสมานี่แบบอย่างดีอะอย่างเร็วด้วย ไอ้ตัวเนี้ยคือผมยังไม่เคยลองแลกดูนะครับ ว่ามันจะแลกได้หรือเปล่ามันแลกยังไง ใช้ไป3มันเลยนะ มาแล้วฮะ อ่ะ เดี๋ยว ผมใช้แลกไป3แล้วทำไมมันไม่มีอะไร drop ออกมาเลยมีแค่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ หรือมันต้องใช้ครั้งละ1นี่ไงมันก็บอกเกียร์แล้วจะแลกเป็น สารอะ หรือมันแลกได้1ต่อ1อ่ะ เครื่องพังหรอพี่เดี๋ยวนะ <laughs> คือผมอยากแลก เฮ้ยผมก็ใส่แล้วดิมัน สูตรยังไง ใส่ยังไง นี่ไงมันก็บอกอยู่เดี๋ยวต้องกด <laughs> โอเคผมไม่แลกก็ได้ แต่คุณไม่ต้องการนี่ผมแลกสินะ ต้องไหมดิเอาวางไว้ตรงกลางใช่ เฮ้ยผมว่าไอ้เครื่องนี้มันพังว่ะใช่ มันพังชัวร์เลย มันพังแน่ๆ ใช่ไม่งั้นมันคง drop ให้เราแล้ว <laughs> โอ้อุตส่าห์คาดหวัง แต่ไม่ได้หวังซะแล้วแล้วครับเกียร์มาแบบเรื่องช่องด้วยนะ เสียดายเลย โอเคสรุปตอนนี้คือผมต้องเปลี่ยนล้อรถจริงนะครับ ก็ทิ้งไว้ การย่อยสลายซะ คือมันซ่อมไม่ได้อะ <laughs> โอ้แล้วผมต้องใช้แบบล้อธรรมดาวิ่งกับออฟโรดใช่ไหมเนี่ย จะบ้ากันไปแล้ว โอ้โหเดี๋ยวค่อยไปหาอีก โอเค <laughs> มันจะสมดุลกันไหมครับนี่เอ้ย โอ้นกตกใจหมดนึกว่าอะไร เดี๋ยวหาที่เก็บ เอาละเข้าสู่พื้นที่ที่ผมไม่ชอบมา โอ้โหเดี๋ยว เวทอยู่อีกตรงข้ามหนึ่งนะครับ เอาละฝนมาเป็นสภาพแวดล้อมที่ ผมไม่ชอบอีกทีนึงอ่ะ
Oh, jeez.
เดี๋ยวมาดูกัน
<laughs> You know, I remember Red Metal like it was yesterday.
วิทยุมาอีก แล้ววิทยุสื่อสาร ทางก็แบบคงเพลง
You up to your eyeballs in paperwork?
แล้วคือล้อมันเป็นล้อออฟโรด กับล้อธรรมดา
Francis Cody chalked us from the...
มาแล้วฮะผมมาแล้ว
Sure. What did Alan tell you about his work?
รอ ก่อนนะ
He was second in command of Dr.
ห้องแลบด็อกเตอร์ ผมกำลังไป
K's lab after all.
Alan didn't discuss his work with me, nor did I share mine with him.
เอ้ย แป๊บหนึ่ง เอ้ยเข้าสู่เส้นทางแล้วครับ มา
You were head of the whole stinking department.
นี่คือวิ่งลัดแบบอ้อมๆแล้วก็ไกลๆที่สุดเท่าที่จะวิ่ง
You must have known something about what their lab was doing.
เจออะไรใครๆ ไม่รู้
If there was anything useful to be found, I'd have sussed it out already.
ใจเย็นพวก ใจเย็น
That's all I did after the accident.
โอเค ข้างหน้าเลี้ยวเอ้ยเลี้ยวให้
Try and fail to find any answers.
เองเลย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมีแร่ นี่ครับไอ้แร่นี่ที่ผมต้องการ เดี๋ยวนะขอฟาร์มนิดนึงได้ป่ะขอฟาร์มนิดนึงนะครับฟาร์มนิดนึงนะ ซึ่งจะไปทำงานไอ้เครื่องยนต์นะครับไม่เดี๋ยวผมมีเครื่องดูดฝุ่นอยู่ ดูดมาดูดแรกเลยเฮ้ยง่ายจริง ขอครับขอแป๊บนึง ดูด มาดูเก็บ เนี่ยที่เอาไปคาร์เครื่องยนต์อ่ะอ้าวเดี๋ยวมืดละ อยู่ไกลรถยนต์เกินไป เฮ้ยมันโอ้โห3-4ที่เลยครับ โอเคตรงนี้หนึ่งที่ ขอ <laughs> รีบเก็บ เราพอมีเวลาอยู่ เข้ามาดูเข้ามา ไม่รู้ว่าจะพอไหมทั้งหมดมันมี42 ชิ้นนะครับที่เราต้องเก็บ เพื่อทำเครื่องยนต์ใหม่ ไปเดี๋ยวลุยกันต่อเผื่อมีของอีก เดี๋ยวนะให้ผมข้ามสะพานแล้วสะพานนี่ อ๋อ <laughs> โอ้ตกใจนึกว่าจะเป็นแบบสะพานที่มันตัดผ่านเลย โอเคเดี๋ยวแรกเมื่อกี้ผม
Dr.
ได้กี่ชิ้น
K's access records were coded to the lab that used to be here.
โอ้ 20 ไม่น่าจะพอ
I'm feeling less optimistic by the second.
เอาละ ฮะเราเข้ามา ในที่ไหน
I ought to scour this place clean.
แลบด็อกเตอร์เหรอ
Something's here. We just can't see it.
chapter เอ้ยเดี๋ยวเอ้ย
Oh, following a hunch.
เนี่ยทำไมรถผมมันชอบ
<laughs> Not your usual MO, Oppie.
No, but being suspicious of order is.
ไปเองอะเดี๋ยวแป๊บนึง มันพุ่งไปเองเมื่อกี้มีตัวอะไรข้างหลังเนี่ย อะไรวะ แป๊บนึง เสียงไร เสียงไร อ่ะ ดูดิ ไม่ใช่แล้ว หรือมันเสียงไอ้นี่วะ เอาเดี๋ยวแป๊บนึง คือผมปิดไอ้นี่ไม่ได้ เฮ้ย อะไรอะ งงกับรถตัวเองเป็นไรรถมีชีวิตหรือไงวะ โอ้ว่าน่าจะติดฟองไอ้ตัวนั้นแน่เลย เมื่อกี้มันสำลักฟอง <laughs> ฟองไอ้ตัวบอลลูนอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันติดได้ยังไงนะครับ มันไม่มีทางแก้ด้วย ช่างอะไรอะ แล้วสรุปคือตอนนี้ผมไปไหน อ่ะเอาอีกแล้ว ใจเย็นๆ <laughs> เดี๋ยวรุตุปรัง โอเคเราต้องไปต่อนะครับ ไป สรุปไปฝั่งไหน ซ้ายหรือขวา น่าไปฝั่งนี้นะ ทางตันหรือเปล่า ได้อยู่ครับได้อยู่โอเค เฮ้ยได้ อยู่นะ
Whoa, Driver, hang on.
โอเคมาถูก
Where are you going?
แต่มันอ้อมไข่ เอ้ยเดี๋ยว
That should have been the end of the facility.
ได้อยู่ครับผมจะไปสำรวจแล้วกัน มันน่าจะไม่มีของอะไรหรอก คือเราน่าจะขี่เล่นเฮ้ย เจอแล้วห้องแลบใจกลาง นี่ขอผ่านสำรวจ เอ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วมาจ้ะ เดี๋ยว
Security protocol activated.
อะไร security ระบบป้องกัน
Scan Arta's security credentials immediately.
เจ๊พวกใจเย็นๆเฮ้ยเดี๋ยวมันมีพลาสมาเดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์พลาสมาก่อน ลงก่อนลงเคลียร์พลาสมาเคลียร์พลาสมาก่อน แป๊บนึงฮะ
Well, well.
พลาสมาฝั่งเนี้ย
After all these years and Arda still has something to hide.
ผมน่าจะโดน
<laughs> We're definitely onto something now.
เฮ้ยนี่คือ ไร เคลียร์ก่อนได้ปะ
Driver, anything you find down there, scan and transmit it back to us.
ปักหรือวิ่งฮะวิ่งวิ่งนี่สายฟ้าลงกันแล้ว
We'll work on disengaging the security protocol.
ไม่โดนล็อกไม่โดนล็อก ช้ารอช้ารอช้ารอ นี่เราได้สายไฟด้วยครับ เก็บไปเศษกระจกอะไรเราก็เอาสายไฟ ต้องเรียนสแกนเฮ้ย นี่มัน อะไรครับนี่ โอ้โรงงานโคตรใหญ่ <laughs> นี่เราห้องแลบ นี่เจ๊โคตรอลังการ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึง ปิดไฟแล้วกันดีกว่า <laughs> แบตเตอรี่เหลือ20 เปอร์ แล้วประเด็นคือผมจะวาร์ปกลับยังไง อ๋อมันมีที่ทางไปต่ออยู่นะครับ ฝั่งนี้มีอีกเสา เก็บด่วนๆเฮ้ยมีอันเดียวเอง เดี๋ยวไม่โดนหรอกรู้แล้วว่าเองจะมายังไง ปักโอเคเก็บ สายไฟ เฮ้ยเดี๋ยวมันยังไม่หมดเหรอ <laughs> ดูแล้วยืนเก็บสดิ้งเลย โอเคขอบครับอัพ ชิปจะได้อันเดียว โอ้โห เราจะเป็นนักสำรวจกันใช่ไหมฝั่งนี้มีไฟเอ้ยเดี๋ยวมันขึ้นได้ เอาว่าต้องมีของครับต้องมีของต้องมีของ ใช่เรามาสักขนาดนี้แล้ว มันต้องมีอะไรให้สิ โอ้มีน้ำมันครับ แต่ผม ไม่ได้จะ พลาสมาแถวนี้มันมี โอ้มี Data ข้อมูลอ๋อ คือเราต้องมาสแกนใช่ไหม
Okay, here's something. This thing in the deep zone, they called it the well.
ไอ้ฝั่งนู้นก็มีอีกนะ ทำลาย ได้ปะ ทำลายแล้วไอ้พวกนี้มันจะใช้งานได้ไหม
Fantastic. Tobias, run those reports through the decryptor and see what you can find.
เฮ้ยเดี๋ยว ค้อนผมพัง โอเคจบปีหนึ่งที่ครับมีอีกหรือเปล่าแล้วก็พลาสมานี่ผม ขอแล้ว กันนะ
These lab notes are complete gibberish.
คงไม่ว่ากันใช่ปะ
What about these diagrams, though? It looks like he was trying to convey something.
เฮ้ย
You can admire the doctor's newfound art skills all you want.
เฮ้ย เดี๋ยว มันจะส่งผลอะไรต่อผมหรือเปล่า
You won't find anything useful in them.
โอ้ไม่เป็นไรครับก็คือแค่ทำให้ไฟดับเฉยๆนะครับลงน้ำได้ไหมเนี่ย เฮ้ย อ๋อตกใจ โอ้ นึกว่าไอ้นี่ นึกว่า ผมโดนน้ำดูดลงไปไม่ใช่ครับ ไฟฉายผมพังอีก มาดูนะทางขึ้นผมอะ นี่บันไดโอเค ไม่ใช่ ขึ้นโอ้เดี๋ยวขึ้นฝั่งนู้นยังไงอะ หรือมันมีทางขึ้นอีกโอเคงั้น เก็บเท่าที่เราเก็บได้แล้วกัน ปากเอาแล้วครับแล้วก็ตัวนั้นมันอยู่โอ้นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
This is a decrypted record of the accident.
โอ้ ทางขึ้นฝั่งนี้
Oppy, are you sure you want to hear this?
แรกก็ไม่บอก
It's got details about Alan's final moments.
โอ้นี่อยู่ตรงกลางเลยครับ
It's been over 30 years. I'm past ready.
ไหนอะ
Go on, driver. Keep snooping and see what else you can find.
โอเค น่าจะสุดท้าย ไม่รู้ว่าแต่ผมเก็บไปนี่แหละ
Alan's lab notes.
ไปครับได้แล้วออกจากที่นี่แล้ว สภาพรถผมไม่น่าจะขี่ได้ ทางออกน่าจะต้องตรงไปเรื่อยๆหรือเปล่า <laughs> มันต้องมีทางออกแหละรู้สึกผมจะเห็นประตูอยู่นะครับ นะ ใช่ถ้าขี่รอบๆนี้ไปน่าจะเห็น ทางออก ถ้าไม่เจอล่ะ เฮ้ยเจอแล้วนี่ โอ้มีเสาพาสมาด้วยไม่เอาครับไปแล้ว ขี้เกียจเก็บแล้วครับ นี่แหละทางออกเรา ใช่เลยเราเจอทางออกแล้ว ยังไม่ได้กลับบ้าน ขอทางกลับบ้านด้วยครับโอ้โหแล้วไปข้างนอกด้วย โอเค ผมนึกว่าจะเป็นอุโมงค์ต่อให้แบบสุดทางออกเลยไม่ใช่เราต้องฝ่าดงไปอีกใช่ไหมเนี่ย โอเคเก็บอันเดียวน่าจะพอเพราะว่าตอนนี้ผมเก็บแล้วไง รถไม่ไหลใช่ไหมโอเคลงครับ ลงเลยลงเลยลงเลย เก็บมาแล้วก็รีบไป มารีบไปรีบไปรีบไป เอาละความตื่นเต้นมันอยู่ต่อจากนี้นี่แหละ พอไหมนั่น เฮ้ยยังไม่พอ โอ้โหนึกว่าจะพอ ก็อุตส่าห์มาเก็บตั้งไกล ขอให้เกตอยู่ใกล้ๆแล้วกันอย่าไปอยู่ไกลผมนักเลย ขี้เกียจขี่รถไปเฮ้ย ผมเลยมา ไม่เกตยังไม่เกิดอีกเหรอโอ้ยเอาแล้วแล้วแล้วกดมา โอเค เดี๋ยวต้องรอให้เกตเกิดก่อน รอนิดนึง รอเอ้ยเอ้ย <laughs> เอาละฮะ เฮ้ย ไฟดับ โอ้ย ระบบรวนแล้วไปเปิดเพลงเปิดไฟด้วยโอ้ยใจเย็นพวก โอเคมาถึงนี่ได้ หายใจโล่งนิดนึง อันนี้แค่พื้นที่ระดับ 2 นะครับ
Trust genius at will.
โอเคลงแล้วก็เตรียม พร้อม
Oh, yeah.
ซ่อม รถ
Do you?
โอ้ไฟนี่ผมเกือบพังละ
In this case, I do.
เสียดายถ้าพังนี่คือบอกเลยว่า
But don't expect it to work like that every time.
เจ๊งนะครับ เพราะ ว่ามันทำยากไงใส่ไฟด้วย
Driver, the quarantine checkpoints will be the best way through the old wall, but they're death traps in their own right.
โอเค ก็สำหรับ Pacific Drive ใน part นี้นะครับ ผมคงต้องขอ อยู่เพียงเท่านี้แหละ
But I designed something to help.
นะครับเดี๋ยวเรา ค่อย
Check out the blueprints I sent over.
มาว่ากันต่อใน part หน้าแล้วกันนะว่าเราจะไปพื้นที่ที่ไหนต่อแล้วก็The Deep Zone Cross In อ๋อพื้นที่ที่เราเพิ่งไปเคลียร์นะครับ โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงอย่างท้ายคลิปครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ